ภาพแรกพัคมินยอง ลดน้ำหนักเหลือ สามสิบเจ็ด กิโล ทุ่มเทรับบทคนป่วย นี่สินะสปิริตนักแสดงพัคมินยอง ลดน้ำหนักเหลือ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม แก้มตอบ เกือบไม่เหลือเค้าเดิม เพื่อรับบทผู้ป่วยให้สมจริงในซีรีส์เรื่อง Marry My Husband กำหนดออกอากาศวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนน่าจะจดจำใบหน้าอันสดใสอิ่มเอิบของพัคมินยอง ตามซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้กันได้ ล่าสุด ที วี เอ็น ช่องโทรทัศน์เกาหลี ปล่อยภาพหุ่นซูบผอมของพัคมินยองในบทคังจีวอน ในเรื่อง Marry My Husband Facebook ที วี เอ็น Drama ปล่อยภาพพัคมินยองในชุดโรงพยาบาล เผยให้เห็นใบหน้าซีดเซียว และโหนกแก้มโผล่อย่างเห็นได้ชัด ตามบทของตัวละครที่เผชิญเรื่องตกต่ำในชีวิต ถูกแฟนหนุ่มและเพื่อนสนิทรวมหัวกันนอกใจ และจากนั้นเธอก็ถูกฆาตกรรม เพื่อความสมจริงกับบทคังจีวอนในฐานะผู้ป่วยมะเร็ง ที่ถูกเพื่อนรักและสามีหักหลัง ต้องทนอยู่กับสามีไม่เอาไหนมาหลายปี ไม่มีใครจริงใจและรักเธอ สภาวะของตัวละครทำให้พัคมินยองตัดสินใจลดน้ำหนัก สุดโหด เพื่อถ่ายทอดแต่ละฉากออกมาค่ะ ทีมงานตัดต่อชื่นชมว่าใบหน้าทุกมิติของเธอคือผู้ป่วยมะเร็งตัวจริง และทุกคนในกองถ่ายต่างประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากพัคมินยองเคยมีน้ำมีนวลกว่านี้ จนตอนนั้นแฟนคลับยกให้เธอเป็นเจ้าของพวงแก้มที่น่ารักที่สุด สำหรับคนที่รอชมซีรีส์เรื่อง Marry My Husband อดใจรออีกนิดเดียวนะคะ ตามไปเอาใจช่วยคังจีวอนได้ในต้นปีหน้า หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ทางช่อง ที วี เอ็น ค่ะ